My health goes down, I need a cow. I'll find some wheat and one egg now. The sweet, sweet treat, all I need is sugar cane. I'll make some cake. Cake.
ว้าว นี่มันวงจรอะไรเนี่ย โอ้โห ประตูเหยียบแล้วเปิดเลย เหยียบแล้วปิดด้วยนะ โอ้โห ก็ต้องขอสวัสดีทุกท่าน ก็ต้องขอสวัสดี ก็ต้องขอสวัสดีทุกท่านด้วยนะผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Minecraft อีกรอบนึงนะ วันนี้เราจะมาสอน redstone กันดีกว่านะฮะ ไอ้วงจรนั้นเนี่ยฮะ ที่มันเหยียบปุ๊บเปิดนะฮะ และเหยียบอีกครั้งหนึ่งปิดนะครับ มันจะไม่ใช่แบบบ้านผมนะฮะ ถ้าเกิดบ้านผมเนี่ยคือแบบ วงจรอากาศครับผม ตามจริงไม่เรียกว่าวงจรอะ พอเหยียบปุ๊บนะฮะ ปิดครับ เหยียบเปิด พอไม่เหยียบครับ ปิดนะฮะ นี่แทบจะไม่เรียกว่าวงจรเลยนะ โอ้หิว ครับวงจรนั้นนะ ผมจะมาสอน redstone อันนี้ อันนี้คือภาพรวมวงจรทั้งหมดนะฮะผม นะฮะ ทำการวาง pressure plate ตรงบล็อกนี้นะฮะ เนี่ยฮะ pressure plate อยู่ตรงบล็อกนี้ครับ แล้วก็ redstone ฮะ ลากมาอย่างนี้ฮะ ให้วาง repeater อย่างนี้ฮะ อันนึงเข้า piston อีกอันนึงเข้าบล็อกนี้นะฮะ แล้วก็ด้านหลังบล็อกนี้เป็น redstone ฮะ เนื่องจาก repeater จ่ายกระแสไฟให้บล็อกนี้ แล้วก็ผ่านมาหา redstone ฮะ redstone จ่ายกระแสไฟให้ sticky piston อันนี้นะฮะ ซึ่งมี redstone อยู่ตรงนี้ ตอนนี้มันทำงานอยู่นะ คือมันเปิด เอ้ย มันปิดทางให้อยู่นะครับ แล้ว redstone บล็อกอันนี้ก็ส่งกระแสไฟไปให้บล็อกนี้ฮะ แล้วก็เข้า sticky piston เลยนะฮะ เวลาเหยียบอีกครั้งหนึ่งครับ ปุ๊บ ปิด เปิดขึ้นมานะฮะ แล้วพอผมปล่อยก็ยังเปิดอยู่ ผมเหยียบปั๊บ อ้าว ปิด ปล่อยปุ๊บ ยังปิดอยู่ฮะ เหยียบปุ๊บ เปิดฮะ ปล่อย ก็ยังเปิดอยู่นะครับผม มันเป็นอย่างนี้ฮะ เป็นวงจรง่ายๆฮะ ใช้ sticky piston จำนวน 3 อันนะฮะ redstone 4 5 6 7 8 8 อันนะฮะ แล้วก็ใช้บล็อกอะไรก็ได้ฮะ แล้วก็ redstone บล็อก 1 อันนะฮะ แล้วก็ repeater 2 อันนะครับผม วงจรถือว่ายังย่อได้อีกนะฮะ คือไม่ต้องมี redstone บล็อกนี้ก็ได้อะนะฮะ เดี๋ยวลองทำให้ดู ปึ๊บปึ๊บ นะฮะทำเป็นอย่างนี้ก็ได้แล้ว นะครับ เดี๋ยวดูฮะปึ๊บ น่า ปึ๊บ เฮ้ยซอมบี้อยากกวนมา เอ้า อย่าแหลกดิ What โอ้แหลกนะครับ เวลา record แล้วมันแหลกก็อ้อ ดีนะใส่ชุดเกราะเมฆไว้เนี่ย เซิร์ฟเวอร์ที่ผมใช้ทำการ รีวิวนะฮะหรือทำการสอน redstone หรืออะไรต่างๆนะฮะ คือเซิร์ฟเวอร์นี้ครับเซิร์ฟเวอร์ Guildcraft นะฮะที่ได้ทำการโปรโมทไปเมื่อ คลิปที่แล้วนะคือคลิปการโปรโมท Guildcraft Survival Server นั่นเอง ผมจะใช้อยู่เซิร์ฟนี้ฮะ มาหาผมได้นะแต่คงไม่อยากวิ่งมามั่ง มันไกลมากเลย นะครับก็ต้องขอจบการ สอนแต่เพียงเท่านี้ครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
That zombie fell on me, fell on me, just out of nowhere, no one telling me, telling me. Caught off guard with no weaponry, weaponry. I'll stumble off until he can't see me, can't see me.